อร่อยมาก
อืม อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยจนหยุดกินไม่ได้
อ่าสวัสดีค่ะ จะไปไหนคะ
จะไปเซเว่นค่ะ
จะไปซื้ออะไรกัน
ไปซื้อไอติม
ไอติมครับ
คนละแท่งนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซเว่นป่ะ
แต่ต่อไป
เดี๋ยวเรามาถึงเซเว่นแล้วนะ ไหนเซเว่นอยู่ไหน นี่เหรอ ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยป่ะเดี๋ยวเราไปเลือกติมเอ้ยเลือกติมพี่เปาพี่กายป่ะ
เดินไปเนี่ยมัน
เอ้ย
อันไหนดีอะ เอาหางเสือก็ได้ลูก
หางเสือไหน
นี่ไงหางเสือเนี่ย
นี่ไง เออช็อกโกแลต
ครับไปเลยครับ
เอานี้
เราจะเอานี่เหรอ
เอานี้นะ
อะไรจะเอาอะไรบอก
เงยเอาไหนลูก นี่ฝั่งนี้ก็ได้นี่ นี่ฝั่งนี้ก็ได้นี่ ไหนพี่เปาเอาไหนลูก พี่กาเอาไหน
โอ้มีอันไหนมั่ง
อันนี้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เนี่ยได้หมดเลย
มีรสแหละนะแปะ
ได้ได้อันนี้รสอะไรหรอวานิลาวานิลาตัวนี้
เอารถโรลิโอ
นี่นะ
เอารถโรลิโอ
โอ้ย
อันนี้เนี่ยพี่กายนี่ก็ได้เนี่ยลูกเนี่ย เออไหนลูกเอาไหนเอาไหนเอาไหน
ก็อยากเอาชอบสำหรับผู้หญิงนะ
เอาไปเอาไปไปหยิบมา
สำหรับผู้หญิง
อะไรนะ
สำหรับผู้หญิง นี่ไง
อันนี้เหรอ
ไอติมจิไข่เค็ม
ไข่เค็ม
เนี่ยอันเนี้ย เอาหางเสือพี่กาย
ยังไม่ถึงอีก
หางเสือ นี่อร่อยนะเนี่ย
เจ้าไหน เจ้าไหนไป
เนี่ยรถโค้ก
อันนี้เหรอ
ไอติมรถไข่เค็ม
โอ้โหติดเลย
เดี๋ยวหยิบให้หยิบให้ อันนี้เหรอ
ไม่ใช่รถโค้ก
ใช่
อันนี้เหรอ ดูดิพ่อดู
เลยเอาไหนครับ
นี่นะไปเอาอันนี้อ่ะ
เอ้าเลยถอดเมสทำไมอ่ะ
เลยใส่แมสครับ เลยครับใส่แมสครับ
ใส่แมสอยู่ในเซเว่นต้องใส่
ของเอ๋ยไหนลูกดูสิ
ขอเอาอย่างนี้
อันนี้ไอพี่เปา
ก็ให้เอาให้แม่แอมเลย
พี่กาย โอเค
จะได้ไม่หก
แม่เอาให้แม่แอมเลยพ่อ
อ่ะแม่แอมด้วยเหรอโอเคอ่ะเลือกมาเดี๋ยวพ่อเลือกให้แม่แอม แม่แอมกินตัว ตัวนี้เหมือนพ่อโอเค
ได้เดี๋ยวเอาข้าวหนัง
ไป เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน นี่ได้คนละแท่งเอ้ยของเอ้ยตัวนี้นี่ของเอ้ยกับพี่ ไปเดี๋ยวเราไปกินข้างใน มา ฉีกเลยฉีกเลยอ่ะพี่ พี่เปานั่นแหละฉีกนั่นแหละเอ้ยแกะได้ลูก นี่นะ
เอากลับไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวดูของพี่เปารสอะไรลูกรสอะไร วานิลานะ
ไอ้
โอเค ดูดิของพี่เปาโอ้พี่กาย
ตาย
อะไรโค้กเหรอ
โคล โคล
อร่อยนะตัวเนี้ยชอบเหรอ
ส่งขอ
ของเอ้ยอะไรรสอะไรช็อกโกแลตเหรอช็อกโกแลตชิพนี่ไง
ชีนม
ชอบไหม
ซอสนมไอติมนม
วันนี้ทำการบ้านเสร็จก็พากันไปซื้อไอติมมา ของเอ๋ยก็ชอบตัวนี้ช็อกโกแลตชิพ นี่ของพ่อของพ่อใช้ตัวอะไรของพ่อ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหมือนกันเลยเหมือนเหมือนใครอะเหมือนของเอ๋ยเหรอ
หมอพี่เปาหรือก็ปวหมอเป็นช็อกโกแลตก็พี่เปาเป็นนมกับช็อกโกแลต
ใช่
แล้วก็เป็นนมกับช็อกโกแลตมาจากกันเลยเย้
อ้าว
เขามากินไหม
กินกิน
เออ มาห้ามันนี่
อ่าเด็กค่อยกินนะลูกเย็น อืม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่
ดูเอาใส่กับนมกับช็อกโกแลต
อย
อันอันไหนอร่อยสุดอ่ะของใครอร่อยสุด
หนู
อืม
เอาใส่นมกับช็อกโกแลต
อืม
ตัวที่สองเนี่ย
โหของเอ๋ยก็อร่อย ของพี่กายก็อร่อยโอ้ของพี่
เอาใส่นมกับช็อกโกแลตใส่กับนมกับช็อกโกแลต
ใช่
เอาใส่นมใส่ช็อกโกแลต
ฉีกออกให้หมดเลยนะ
ใหญ่
อืมของพ่ออือหือ
ทำไมกันกันพ่อไม่มีนมกับช็อกโกแลต
อร่อย
อืม
เราก็จะเป็นช็อกโกแลต
ใช่เลย
อร่อย
ของพี่กายเย็นนะ
ให้แบบเลิกกับพ่อ
ดูนั่งด้วยนะลูกนั่งด้วยกัน
ด้วยกันครับเลย
เอ๊ะ
อร่อยจริงๆเลยนะ
พี่เปาแกะนั่นแหละแกะนะออกหมดแล้วก็ได้กินได้
อายุอะไรฮะ
โกปิโก้เหรอไม่ใช่ คาลิโป้อ๋อ
ฮาริโป
ของพี่กายคาลิโป้
อะไรอ่ะ
รสโค้ก
โค้ก โค้ก
เอาใส่ไก่นมกับข้าวก็ไม่ใส่นมกับช็อกโกแลต
ของเอ๋ยช็อกโกโก้ชิพ
เนี่ยชอบโค้กไอ้
ช็อกโกแลตชิพอืม
เอาใส่เอาใส่เอาหาช็อกโกแลต
รสโค้กมา
อร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยมาก
อืม
อืม
อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยจนหยุดกินไม่ได้
โอ้โห
อร่อยจริง
พี่กาบอกว่าอร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลยนะ เอ้ยอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนนะเดี๋ยวเราเราไปกินไอติมกันดีกว่าบอกฝากกดติดตามให้เอ้ยหน่อย
เท้ากดเลยเรากดคล้ายๆกดกันนี่
เพื่อเป็น
ไปที่อดีกังเลยค่ะ
กดไลค์ด้วย
โอเคกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคร
กดัไลค์
บ
จะได้แค่ไหน
ตามจักรยานจบแล้วป่ะ
เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับอ่ะ bye bye เด็กๆ bye bye
บ๊ายบา ย
เจอกันใน
bye bye นะ
เจอกันเชียงค่ะจ้า
เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เป้าพี่ก้ายไปแล้ว